อายุ 15 ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเมื่อคืนเดือนแรม อะละอะแหลมอยู่บนฟอเต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย มาไล่นกค่ะ ฟังค่ะ ร้องหลายเพลงแล้วค่ะ เจ็บคอหมดแล้วค่ะ นกยังไม่ไปเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ไล่นานี้มันก็ไปลงนาโน้น จุดประทัดมากๆก็ไม่ได้นะคะ หนวกหูชาวบ้านเขาค่ะ เขาก็ร้องเรียนเอานะคะ เอาเสียงเพลงไล่นกแล้วกันนะ นกฟังเฉย ปล่อยให้มันฟังไป